ฮ่าฮ่าเพื่อน โอเค กูเป็น เออเป็นผู้ชายนะ
ว้าย
เอออุ้ย ตัวอะไรนะเพื่อนอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
มานี่มานี่
นี่เธอรอฉันด้วยสิ เฮ้ยไม่นะ ตอนนี้เราต้องหนี
ลิเวียลิเวีย
อุ้ยมีเพื่อนเจอกุญแจด้วยตามเพื่อนไปดีกว่า
ลิเวียฉันจะ
ว้าว เสียงอะไรน่ะ
เสียงฉันตาย
โอ้คิดว่าคนฉี่ราด นี่เพื่อนเราช่วยด้วย อ้าวเพื่อนอย่าเพิ่งตายโอ้แต่เตียวลายโอ้ลายฟักทองอุ้ยมันตามมาแล้ว เธออยู่ไหนอ่ะ
ฉันตายแล้ว
เอ้าอุ้ยฉันเจอกุญแจอุ้ย
เมื่อกี้ฉันเจอกุญแจสีชมพูอ่ะ
อุ้ยฉันเจอสีม่วง กุญแจสีม่วงแล้วก็เจอไขควงด้วย
เออนี่ไงสีอันเนี้ยฉันเจอสีเนี้ย
อ๋อเหรอเนี่ยมีไขควงเอาเธอตายแล้วนี่นะ
ใช่
น้อยแล้วฉันจะไปอุ้ยใครเนี่ยมานอนตายอยู่นี่หนู แล้วฉันจะไปหาทางออกทางไหนอ่ะช่วยฉันด้วยสิ
นี่ไง
เฮ้ยนี่คือ อ้าว คือเห็นหยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดินไปด้วยด้วย โอ้ยขำโอ้ยผมอ้วนเกินไปผมขำผมไปไม่ได้ พวกเราพ่อน่าจะตายอยู่ที่นี่โอ้ใครมาตายอย่างนี้เนี่ย แล้วลุงไม้ค้าไปไหนแล้ว ว้าลุงนายค้ามาลุงไม้ค้ามา
รู้ไหมคะอยู่นี่ไง
เอ๊ะประตูอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอ้วนอีกแล้ว โอ้
นี่ไงศพฉัน
ว้าวเดี๋ยวนี่เธอคุยนี่เธอเป็นวิญญาณใช่ไหมเนี่ยคุยกับฉัน
ใช่ใช่
อ๋อ ฉันคุยกับวิญญาณ
ถ้าเธอเป็นผีมันเหมือนฉันนี่สิ
แล้วประตูมันอยู่ไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ฉันว่าฉันตายดีกว่า แอะ มันตูดเหรอ โอ้มันตด อะไรมันเนี่ย
เอ๊ะมันขี้
เอ๊ะ คนไหน
กดเล่น มองฝันร้ายคนเดียว
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยมองเอาคนเล่นละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้จะบอกฉันเป็นหมี ฉันคือหมี โอ้ my god ฉันเป็นหมี โอ้ มันตดว่ะ เนี่ย น่ะ มันตดอะ โอ้
ได้ไหม
เออ ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก ฉันเป็นหมีผู้ใจดีกับเธอคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก
กุญแจ เออ
ประตูมันเปิดจะได้ก่อน อ๋อ สวัสดีเจ้า ไอ้หนุ่ม
โอ้ย อันนี้มาทำค่ะ
อ๋อ
ห้ามฆ่าหมู ห้ามฆ่าหมู
ตั๋วห้ามอยู่ใก้มันก่า โอ้
จะไปหากุญแจ
อุ้ย ไอ้ลุงตองไปไหนกันเจ้า ลุงไอ้ตอง มานี่เร็ว โห มันตดบ่หยุดเลย
เหลือคนเดียวแล้วค่ะ
ยัง ปี้ฆ่าได้หนึ่งคนอยู่เลย ตดดังปูดปูดเลย เนี่ยเห็นไอ้ตองละ บอกใก้มานี่เร็ว
เขาไม่ฆ่าฉันหรอก
โอ้ โอ้ พี่ฆ่าไม่ได้
อันนี้หมูครับ
ระวังกะ เข้าไปได้ โอ้ย ประตูสั่นเลยเนี่ย เข้าใจมานี่ มานี่ มันขี้หลาดเลยเนี่ย
อุ๊ย
ขี้เป็นน้ำผึ้ง เอาน้องโมไปเหยียบ โอ้ มานี่ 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 น้ำโมระวัง ไปอยู่นี่ น้ำโมระวัง
น้องบัวรอด
โอ้ บ่โดนว่ะ
โอ้ย เก่งอะ เฮ้ย
สวัสดีครับน้องบัว
บัวมีสองตัว บัวมี
น้ำโมระวัง
บัวมีสองตัว
เอ๊ะ หิวตายหนึ่ง น้ำโมระวัง น้ำโม เธอไม่ได้ ใกล้ฝน
ตัวตะกามันจน
ตัวละกาก็ไปมาหาลูก โอ้
ตัวมันจนแตกอะ หนีสุดไหนนี่
มันซูมหน้าวันนี้หยัง โอ้ โหตาย เนี่ยกี่คนวะ
เหลือ
คนอยู่ไหน
หนึ่งคนนี่ไง
ไหนอยู่ไหน อ๋อ หันหน่อย
ออกไปข้างนอก
หืม ตาย เย้
ปุ่มอะไรเป็น
เออขึ้น NAMO ขอขึ้น NAMO เป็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 น
ปุ่มอะไรเป็นอ่ะ
เออ คน NAMO ไม่ได้เป็น เออพี่ก็ไม่ได้เป็น เออจ้า NAMO ก็ skip เลยก็ได้ เนี่ยพี่มาแล้ว โอ้ติดเลย มาเร็วพวกเรา นี่พวกเราต้องอันนี้นะ อุ้ยชี้เสียงด้วยอ่ะ ทำไงดีพ่วง
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
ฉันกลัวมากเลย โอ้ย
เปิด
นี่เสียงเปิดประตูนี่หว่า ไอ้เพื่ออุ้ยเจอไขควง
อุ้ยฉันเจอหมีแบะๆด้วย เจอได้จะมีรู้แล้วอะไรรู้จะดีใจ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ก่อน
เธอเจอที่ไขควงไหมอ่ะ
ไม่เจอเลย
เอา แล้วมันต้องไปไขตรงไหนเนี่ย
เอามานี่มานี่มานี่ ตามฉันมา
มันน่าจะไขข้างนอกหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเจอหมี ช่วยด้วยหมีมันเฝ้าอยู่ ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ช่วยด้วยมันมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหน ไหนแกอยู่ไหน
โอ้ฉันอยู่ที่เกิดของหมีอันนี้คือ
อ้าวฉันเจอหมี
เดี๋ยวนะ ฉันต้องเอาไปขายตรงไหน
แล้วทำไมหมีมันไม่ฆ่าฉันอ่ะ
อ๋อนี่ไง ว้าว โอ้ยเพื่อนอย่าแย่งเพื่อนอย่าแย่งโอ้เพื่อนแย่งอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
เธอทำไมหมีมันไม่ฆ่าฉันอ่ะ
ฉันกดขี้กันไปฉันก็เลยไม่อยากขยับ
หมีมันไม่ไล่ฆ่าพวกเราอ่ะ
โอ้นั่นดิเราไปกันเถอะเพื่อน โอ้ย ไหนนี่พวกเธอรู้กันเหรอเนี่ย พากันวิ่งเนี่ยไอเส้นสีทองมันขโมย ของฉันกุญแจเนี่ยเออโห ไปไปไป โอ้ฉันตาย
ฉันต้องไปแอบในห้องน้ำก่อน
เธออยู่ไหนเนี่ย
ห้องน้ำ
โอ้โห
ฉันกำลังขี้อยู่
ขี้แล้วตีนจุ่มลงไปด้วย โอ้โหหาล้างให้ส้วม โอ้โห นี่ขี้ไม่ใช่ตูดนะเธอน่ะ เดี๋ยวฉันดูให้หมีอยู่ไหนนะ โอ้ยหมีมันเดินแล้ว มันเดินแล้วตอนนี้มันเดินไปแถวห้องน้ำมาระวัง เฮ้ยมันมาแล้ว
มันไม่เห็นฉัน
ไปซุกตูดหมีไม่ได้เนอะ ไหนเธอไปไหนโอ้นั่นไงคานอยู่ตรงนั้นนี่เอง หมีมันตด มันปวดขี้เหลือเกิน โอ้มันตดอย่างรุนแรง
ฉันต้องเข้าไปในห้องน้ำเร็ว
โอ้มันเดินไปอีกฝั่งแล้วระวัง เอามันเข้าไปห้องประตูสีแดง หมุนซ้ายหมุนขวา อะไรไอหมี
ฉันกลัว อุ๊ยฉันเจอหมี ฉันเข้าไปในนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันกลัว
เอาหมีอย่าออกไปข้างนอก ฮะหมีวาบได้ตัว หมีวาบได้ตัวเอา ฮะ ฮะ เอา อะไรยังน่ะ